ครับวันนี้จะเปิด จะปิดประตูนี้นะฮะวันนี้ วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะปิดประตูนี้ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ส่วนนี้นะฮะ ซึ่งทางพระเม้งเนี่ยบอกว่า ประตูนี้ดีแต่ว่าอยู่ทำไปแล้วมันก็จะเหนื่อย ตลอดให้ไปหันหน้าไปทางตะวัน ออกเฉียงใต้นะ ตะวันออกเฉียงใต้ก็คือตอนนี้กำลังสร้าง ตรงนี้จะเปิดตรงนี้ นะครับตะวันออกเฉียงใต้คือทางหน้าโรงงานเรา นะครับทางหน้าโรงงานเรา ก็จะมาเข้าทางด้านนี้ครับ เข้าทางด้านนี้ ก็จะตีทะลุจากประตูนี้ไป นี่เป็นทางเข้า ลำดับที่ ห้าถึงหกในแปดส่วน ของมุมโน้นนะฮะ มุมโน้นรู้ว่ามาถึงประตูมุมนี้นะครับ ให้อยู่อันดับที่ห้าและหก ซึ่งจะอยู่และมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนร่ำรวย มีความสุขนะครับ อันนี้ก็บ้าน เขียวร่มรื่นดีครับ ก็ ปรับปรุงกันทุกรูปแบบ นะครับวันนี้เป็นวันที่จะเปิดประตูนี้ ก็ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ขอให้มั่นคง มีความสุข รุ่งเรือง ก้าวหน้า มีทรัพย์สินเงินทอง อยู่แล้ว มีแต่ ความไพโรจน์ เรืองไกร กิตติคุณชัยเนี่ยครับ